กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับช่องทีเด็ด7วันนะครับเมื่อวานก็ประเดิมคอนเทนต์แรกนะครับเราให้คู่เบลูดิสดัตนะครับเตะในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับก็ชนะไป4-2นะครับก็ใครที่ตามก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เป็น บอลลีกญี่ปุ่นนะครับเราให้สเต็ป3คู่เน้นๆเลยนะครับวันนี้ เป็นคู่ของคาวาซากิฟอนตาเล่เจอกับอาวิสปาฟุกุโอกะนะครับก็วันนี้เรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับก็ทางอาวิสปาเนี่ยแพ้ไปถึง3ชนะเพียงแค่1นัดแล้วก็เสมอ1นัดนะครับส่วนทีมเยือนนะครับคาวาซากิเสมอ2ชนะ3นัดนะครับส่วน Head to Head 5นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยอาวิสปาชนะไป2นะครับเสมอกัน1คาวาซากิชนะไป2นะครับโดย2นัดหลังสุดเนี่ยคาวาซากิฟอร์มดีกว่านะครับชนะไป3-1ทั้ง2นัดเลยนะครับแล้วก็เสมอกัน2-2ครับแล้วก็อาวิป้าชนะ 1-0 นะครับนัด1ย้อนกลับไปปี 2011 นะครับก็10 ปีแล้วนะครับอวิป้าชนะ 2-1 โดยรวมนะครับสองทีมนี้ที่เจอกันนะครับโดยรวมยิงเยอะแทบทุกนัดนะครับขั้นต่ำสกอร์นี่คือ3ลูกนี่มีให้เห็นแน่นอนนะครับแล้วเรามาดูราคานะครับวันนี้ผมเชียร์ไปทางที่สกอร์สูงนะครับวันนี้อาวิป้านะครับคู่นี้สกอร์อยู่ที่2ลูกครึ่ง2ลูกครึ่งควบ3แล้วก็3ลูกนะครับวันนี้ผมให้ใส่ไปที่ 2.5 นะครับ2ลูกครึ่งนะครับผมมองว่าวันนี้3ลูกมีให้เห็นแน่ๆนะครับนี้เชียร์ไปที่สกอร์สูงนะครับต่อมาอีก1คู่นะครับเซเรโอซาก้านะครับเจอกับโชนันบอมมาเล่นะครับก็คู่นี้เตะเวลา5โมงเหมือนกันนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของเซเรโอซาก้านะครับชนะไป3นัดแพ้1นัดเสมอ1นัดนะครับส่วนโชนันเนี่ยเสมอ1แพ้3นัดชนะ1นัดนะครับ Head to Head ที่เจอกันนะครับ5นัดหลังสุดเป็นเซเรโอซาก้านะครับชนะไปถึง4นัดเสมอ1นัดนะครับคู่นี้สกอร์ยิงกันต่ำมากนะครับก็จะมี 0-0 1-0 ชนะกันแค่ลูกเดียวครับแล้วก็ย้อนไปปี 2019 นะครับเซเรโอซาก้าชนะ 2-0 นะครับคู่นี้ผมมองว่าเซเรโอซาก้าเนี่ยครับน่าจะย้ำชัยชนะนัดนี้ได้อีกแน่นอนนะครับเรามาดูราคานะครับเซเรโอซาก้าต่อครึ่งลูกนะครับราคาดีนะครับครึ่งลูกผมมองแล้วว่าเซเรโอซาก้าเนี่ยชนะได้แน่ในบ้านผมฟันธงครับให้ไปที่เซเรโอซาก้านะครับต่อครึ่งลูกนะครับส่วนอีก1คู่นะครับอีกคู่นะครับเป็นซากันโตสึเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับทีมของอุ้มธีรทรนั่นเองนะครับวันนี้จะได้ลงหรือไม่เรามาลุ้นกันอีกทีนะครับก็ฟอร์ม5นัดหลังสุดนี่ทีมเยือนครับฟอร์มร้อนแรงสุดๆนะครับชนะมาด้วยกัน4นัดเสมอ1นัดนะครับส่วนทีมเจ้าบ้านนะครับซากันโตสึชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับโหผมนาทีนี้ผมบอกได้เลยว่าโยโกฮาม่ามารินอสนี่ฟอร์มแรงสุดๆนะครับไม่แพ้ติดต่อกันมา12นัดนะครับโอ้โหและแบบ ยิงกระจายแทบทุกนัดนะครับ สกอร์สูงทุกนัดนะครับ ประตูที่ยิงได้นะครับ F Marinos นะครับโหยิงไปถึง 17 เสีย 5 เองนะครับ ส่วนซากาโนสึยิงไป 8 เสีย 7 ยิงเยอะก็เสียเยอะนะครับ แล้วก็เรามาดูสถิติเจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับ เป็น F Marinos ชนะไป 3 แล้วก็เสมอกัน 2 นะครับซากาโนสึไม่เคยชนะเลยนะครับ ใน 5 นัดหลังสุดนะครับ เป็น F Marinos ชนะไป 2-0 1-1 เสมอกันนะครับ แล้วก็ F Marinos ชนะ 3-1 F Marinos ชนะ 2-1 เสมอ 0-0 นะครับ คู่นี้เรามาดูราคากันนะครับ นี่ครับ เป็นโยโกฮาม่า F Marinos ต่อครึ่งควบลูกนะครับ ครึ่งลูก 1 ลูกนะครับ มี 3 แต่ผมมองว่าวันนี้สกอร์เนี่ยผมมองไปที่สกอร์มากกว่านะครับ ผมว่าวันนี้มีสูง 3 ลูกมีให้เห็นแน่นอนครับ ผมขอใส่ไปที่สกอร์สูงครับ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับ ก็วันนี้ 3 คู่หลักๆนะครับ เราให้สูงครับโยโกฮาม่า F Marinos นะครับ แล้วก็สูงคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ แล้วก็ต่อเซเรโอซาก้านะครับ 3 คู่เน้นๆในวันนี้ 3 คู่ ยังไงก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ